ครับผมเปิดไว้หลายปานใดครับแม่ทองข้างล่างนี่แม่
เปิดไว้48,000
80,000บ่ครับ
48,000
โอ้48,000โอ้ คนไทยคลิปตกใจเบิดครับผม48,000ครับผม80,000เนาะครับเนาะผมได้ยินแต่88 48,000สมไว้แล้วบ่เนาะครับนายฮ้อย
สมพริกแดง
สมพริกแดงบ่ครับมีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ
มีครับ
ครับผมผ่านรอบแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นมีใบให้ครับผมสมพริกแดงไว้ครับ แม่เพิ่นก็แดงอยู่แล้วแห้งสีแดงตื้มแล้ววันครับ เนี่ยนะครับปานอยู่บรรทายเพิ่นน้อยนึง แข้งขาคอเขาเพิ่นก็สมบูรณ์ดีครับผม หัวนมเพิ่นก็สมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ คุณครับต้นโตเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผม สิพาเบิ่งบรรทายเพิ่นจักน้อยเนาะครับวันนี้ เดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรนำนายฮ้อยเพิ่นให้เนาะครับเนาะบรรทายเพิ่นพุ่นล่ะครับ บ้าดีอยู่ครับผม เป็นงัวขบเครื่องเริ่มเมื่อบดอีกแม่หนึงคือกันครับนี่ก็ได้ แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ รายละเอียดเนี่ยว่าจังไหนเนี่ยจังโทรถามเอาเด้อครับเด้อ ครับผมฝากเบอร์โทรไปนะ
095ครับ
095
609
609
9316ครับ
9316นะครับเนาะ ครับผม อยากได้ สนใจก็โทรมาหาเพิ่นคือเก่านะครับผม ราคาก็เนี่ยต่อรองได้เนาะครับเนาะ รับประกันแนวใดเนาะครับแนวใดแน่ ในห้อยทกถอน
โทรถอนครับ
ครับรับประกันทกถอนให้เนาะครับเนาะ ครับผมยังโทรหาเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้สนใจก็ได้ แม่นี่เนาะครับเนาะ นี่มาถามเบิ้งอีกแม่นึงครับผม พอดีนางห้อยเพิ่นยืนค้ำ เอวอยู่ครับผม ของนางห้อยบ่ครับเนี่ย อ๋อตัวพี่เนาะครับเนาะ แม่สาวบ่ครับนี่
จ้าแม่สาว
สมแล้วบ่เนาะครับ
บ่พองัวยังน้อยๆอยู่
อ๋องัวยังน้อยอยู่เนาะครับบ่ทันพร้อมผสมครับผม หมอน แต่ว่าในด้านราคาน้ำมันครับเปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้49,000
เติม49,000บ่ถึง50,000ซ้ำตัวนี้ไหม
ลงมาแล้ว
โอ้คุณนะครับแนวแถมเพิ่นม้วนไว้ทาเลยครับผม อันนี้ที่ม้วนไว้ทานี่แถมบ่ครับ
แถมแถม
ไม่เลยครับแถมบ่
แถม
ไม่เพิ่นก็แถมให้พร้อมครับผมโอ้นางห้อยผู้นี้เพิ่นใจถึงครับผม เสื้อก็แถมให้เนาะครับเนาะ ไม่ตีงัวเพิ่นก็แถมให้พร้อม เพิ่นเปิดไว้49,000ครับแม่นี่ งัวสาวน้อยแม่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเด้อ ได้การดีอยู่ครับงัวแม่สาวนี่
ใหญ่หมดนะ
ใหญ่ยาว ครบเครื่องเรื่องบดๆอีกแม่หนึ่งคือกันเนาะครับเนาะ ในด้านลึงคอลึงท้องเหมือนบ่ต้องห่วงครับผม ถึงกันดีเนาะครับเนาะ งัวสาวสำน้อยของแท้ครับผม แข้งขาคอเขาเพิ่นใหญ่ดีครับ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวที่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ หางเพิ่นก็ลามดีครับผมคุณนะครับผม เอาที่มา อุจจาระโชว์บ่เนาะบาดเนาะให้เหี่ยวโชว์เนาะบาดเนาะ คุณนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่นขาหลังเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะ
งัวกลับบ้านพร้อมแล้ว
แฟนเพจแฟนครับอยากจังเบิ้งกันนะครับเด้อ
บักเห็บเต็ม บักเห็บเต็ม
งามดีอยู่ครับผม คนไทยคลิปมักอยู่ครับผม เพิ่นว่าจีบเล็บจีบเต้าเพิ่นงามงามมาสั่นเพิ่นว่านางห้อยเพิ่นว่าเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ้งน้ำเพิ่นนะครับเด้อ ว่านางห้อยเพิ่นตัวบ่ตัวครับผม งามอีหลีครับเนี่ย
บักเห็บก็เต็มอยู่น้ำเอานมหัวกับบ้านแท้ๆเบิด
อ๋อโยงัวอยู่กับบ้านแท้ๆเลยเนาะครับเนาะ บ้านอยู่ทางไหนก่อนครับ
น้องแหน
บ้าน
กุดซุ่มผุนอยู่กุดซุ่มอยู่ยโส
อ๋อ
ยโสยโส
ตำบลหนองแหนเนาะครับเนาะอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร
จ้ะ
ครับผมอำเภอเดียวกันครับผมกับคนไทยคลิปเนาะครับเนาะแต่ว่าอยู่คนละตำบล แต่ว่าจังหวัดเดียวกันพร้อมครับ ครับฝากเบอร์โทรไว้ในบ้านครับ
เอาเบอร์เจ้าก็ได้ดอกค่อยไปเอาน้องพลอย <laughs> 0811
081
13ตัว
08
081111
113ตัวด้วยครับเด้อลงไทย
จ้ะ 63728
63
728
728เนาะครับเนาะ ครับผม สนใจอยากได้ก็จังโทรทักมาหาเพิ่นโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อ ถามว่า
บ่
งัวเพิ่นนี่แข้งขาเขาเพิ่นดีเนาะครับเนาะจีบเล็บจีบเท้าเพิ่นก็สวยดีงามดีครับผม แข้งขาหน้าขาหลังใหญ่ดีครับผมพุ่นนะครับแฟนเพจแฟนคลับเบิ่งเอาเลยครับผม แต่ว่าถ้าถามคนไทยคิดว่ามักบ่งัวแม่นี่ผมมักอยู่ครับเนี่ย เพราะว่าแข้งขาเขาเพิ่นใหญ่ดีเนาะครับเนาะเป็นงัวสาวสำน้อยพร้อมครับผม
แม่นก็ใหญ่ละแม่มันเกิดเขาเอิ้นอีสร้าง
อ๋อ แนวนี้แหละครับคนไทยคลิปมักครับ สาวสำน้อยเนี่ยครับเพราะว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนี่ยยาวไก่เนาะครับเนาะ คุณนะครับต้นโตเพิ่น แข้งขาเขาเข้าเพิ่นก็บ่ต้องห่วงครับผมเรื่องดำๆเรื่องบดๆเนาะครับเนาะ
ตัวนี้เขาให้หักอยู่ 55เนี่ยโอ้ให้45 45,500
ครบเครื่องเรื่องบดๆครับผม หาย45 อ๋อครับผมครับครับ
เจ้าเดียว 7,000
สนใจอยากได้กันจังทักหานางห้อยเพิ่นนะครับเด้อ ใส่ในห้อยมาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวใดแน่น
มาซื้อบ่ทันได้
บ่ครับบ่ทันได้เนาะครับเนาะ
มาซื้อบ่ทันได้ว่าตัว
ถามในห้อยทางพี่เพิ่นว่าเพิ่นมาซื้อคือกันครับผม เพิ่นมาหาซื้อคือกันเนาะครับเนาะ โอ้ทางเพิ่นคือกองอาญาแถวว่าหนังไหม
แล้วเขาเห็นมันงาม
ครับผมมาเบิ่งงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะ เนี่ยนะครับครบเครื่องเรื่องบดๆอีกแม่นึงคือกันครับผม เป็นงัวลูกกระทบเนาะครับเนาะแข้งขาเขากีบเล็บกีบเท้าเพิ่นงามดีครับผมสวยงามดีเนาะครับเนาะ คุณนะครับแข้งขาเขาเพิ่น หางเพิ่นก็เลิกดีนะครับเด้องัวแม่นี่ แข้งขาเขาเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้อีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวนายห้อยเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดถามนายห้อยเพิ่น เบิ่งให้นะครับเด้อ
97
เปิดไว้เท่าใดก็ครับ
97,000
นายห้อยเพิ่นเปิดไว้97,000ครับผมสมไว้หรือบ่เนาะครับ
ผมแล้วท้อง5 เดือนแล้ว
สมไว้แล้วครับผมท้องหาเดือนเนาะครับเนาะ
แม่น
พอพันตัวใดเนาะครับ
KF
KF31 หมครับ
บ่68
KF68 ครับผมเพิ่นสมไว้เนาะครับเนาะมีใบมีหลอดให้
มีใบมีหลอด
รับประกันทกรับประกันถอน
รับประกันเบิดทุกอย่าง
รับประกันวัตถุอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมยังโทรหาในห้อยเพิ่นครับผม เพิ่นรับประกันให้เนาะครับเนาะในด้านทกในด้านถอน
ท้องกับประกัน
หาง ท้องนี่กับประกันให้เด้อครับเด้อในห้อยเพิ่นใจถึงครับผม ท้องเพิ่นประกันให้พร้อมแล้วก็หางนี่บ่มีดอกเนาะครับเนาะ
บ่มีบ่มีแต่มีบ่มี
ทกถอนก็บ่มี
บ่มี
ครับผมก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ มักงัว ที่ว่าเพิ่นสมไว้แล้วท้องแล้วเนาะครับเนาะก็จังโทรหาเพิ่นครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088
371
371
8637
8637เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมจะมาเบิ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับครบเครื่องเรื่องมดบดอีกแม่หนึงคือกันครับผม ต้นโตยาวดีเนาะครับเนาะหัวแม่นี่ก็ได้ ครบเครื่องเรื่องมดบดอีกแม่หนึงคือกันครับ แต่ว่าแม่นี่ก็งัวออกลูกกระทบคือกันครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวลูกกระทบเนาะครับเนาะนี่แหละครับ แม่นี่ก็ลูกกระทบคือกันครับผม มึงเบิ่งแล้วคือจะเพิ่งแยกลูกไปแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับผมต้องแยกลูกได้เดือนหนึงครับ
แยกลูกได้เดือนนึงเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นสมไว้หรอบ่เนาะครับเนี่ยตัวนี้
สมครับคนจะได้หามือว่าท่านจักว่าผ่าน
ผสมไว้ได้4-5 มื้อนะครับโตให้หลอดเนาะครับ
หลอดครับของซีไว้ครับ
ผสมหลอดไว้ของซีไว้เนาะครับเนาะเปิดไว้ราคาที่เท่าใดเนาะครับ
55ครับ
เปิดไว้55เนาะครับเนาะ มา ได้การอยู่ครับผมเนี่ย สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหา งัวที่เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ งัวลูกกระทบเนาะครับเนาะ หน้าเพิ่นโหนกดีครับผม โหนกนุ่นดีวันหลังเต้ารถครับผม คุณนะครับบรรทายเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหน้าเพิ่นอีกจังน้อยเนาะครับเนาะ หน้าเพิ่นโหนกดีเด้อครับเด้อ วันหน้านกแก้วรถครับผมคุณอ่ะ คนไทยคลิปมาครับแนวนี่ขนกโหนกนุ่นๆนี่ หัวงัวเด้อครับเด้อ คุณนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่นได้การดีอยู่ครับผม ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ในห้อยบาทเนี่ย
091
091
675
675
4506
4506เนาะครับเนาะ ครับผมทักทายกับนายห้อยคุยกับนายห้อยเพิ่นจักเล็กจักน้อยเนาะครับเนาะ พอหอมปากหอมคอครับบางหัน ถามมาเบิ่งแต่ตัวใหญ่ๆเนาะครับสิมาถามเบิ่งสไตล์บามันไทยๆเฮาจักน้อยครับบาดเนี่ย โอ้ มาสองสาวนี่ของไผเนาะครับนี่
ของเท่านี้ตัวหนึ่งของ
ครับผม ว่าหลายปันไดเลยครับนี่
เดี๋ยวคอยบอกน้อง
แต่ บ่มันไทยเฮานี่หลายปันไดเนาะครับนี่แม่
ห้วย20,000หน่อยๆเอ้ย
20,000หน่อยๆเนาะครับเนาะ
20,000 1500
20,000 1500เนาะครับเนาะโอ้ ราคาเพิ่นพอฟังครับผมไปใส่เนาะบ้านไหนห้อย บอกราคาแล้วเพิ่นก็ย่างหนีครับผม นี่ครับ แม่นี่เนาะครับเนาะ20,000 1500ซั่น ในห้อยเพิ่นมาอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวจังถามเบิ่งตัวไม้ครับผม ฝนตกปล่อยๆครับมื้อนี้ เปิดไว้หลายปานใดก็นางห้อยผมนี่แม่ 70,000เนาะครับเนาะ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นตัวใดเนาะครับคือกลมเหมือนรุ่นนี้แท้ลูกเพิ่นแม่
บ่จักคือกันจักพ่อตัวใด
บ่ครับ แต่มาเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่า เป็นงัวตันดีนะครับผมกลมเหมือนรุ่นดีครับลูกเพิ่นลูกได้จักเดือนแล้วเนาะครับนี่แม่ ประมาณ2 เดือนเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นงามดีครับผมกลมมันลื่นดี โอ้นี่แม่ มีแต่สาวสำน้อยครับผม
เอาไหมครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับเด้อ ครับครับผมเดี๋ยวผมมาลงให้ครับเอานี่ก่อน
คุณเด้อตัวหนึ่งอยู่รอปลาคุณ
ครับผมได้ครับได้เดี๋ยวผมลงให้ครับผม
แมน ก่อนที่เป็นซีไว้กับเป็นซุ้มนี่แหละก่อน
นี่นะครับแม่ลูกคมนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรครับนายห้อยเพิ่นให้นะครับเด้อ ครับผมฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับนายห้อย
065
065
304
304
2725
2725เนาะครับเนาะ ครับผมอยากได้งัวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็มักงัวแม่ลูกกับลูกแม่พร้อมก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ
อยู่อำนาจนี่ล่ะอยู่อำนาจ
บ้านอยู่ไส เยี่ยมนาจเนาะครับเนาะ ครับผม
กลางโนนแทง
ครับผมจังโทรหาเพิ่นครับผม แม่ลูกลูกแม่ตั้งหากเนาะครับเนาะลูกเพิ่นเป็นตาฮักครับผม แข้งขาคอเขาครบเครื่องลมบดบดอีกครบหนึ่งครับผมนี่ บัดนี้ สิพามาเบิ่งกับงัวผู้บ่าวซ้ำน้อยในวันครับผม
กะบอกกันได้เด้อบ่ได้ไล่ก็น้องหนุ่มมันง่ายก็หมาอยู่วังเนี่ย
นี่นะครับ มีแต่งัวแม่ลูก มีแต่งัวแม่เนาะบ้านครับ
แม่นครับ
ผู้บ่าวซ้ำน้อยเพิ่นเอามาขาย ใส่เดียวกันหมดครับ2 4 5 6ตัวเนาะครับเนาะ
คุณตัวหนึ่ง ที่หก
ผู้บ่าวซ้ำน้อยเพิ่นเอามา6ตัวครับผม นี่ครับผู้บ่าวซ้ำน้อยเพิ่น เจ้าของงัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
6ตัวนี่เหมาไปเบิดเลยได้บ่เนาะครับ
ได้ครับคือเก่าน่ะ
ได้คือเก่าเนาะครับเนาะเหมาเบิดเลยก็ได้ครับในห้อยเพิ่นใจดีครับผม
แม่น หกตัวเอา100,000นั่นแหละ
6ตัว100,000เนาะครับเนาะ
<laughs>
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้ในห้อย
065
065
251
251
8360
8360 ครับผมยังโทรหาในห้อย
ครับผมโทรมาได้ 24 ชั่วโมงครับย้ำนอนก็รับ
รุ่นไม้ไฟแห้งนะครับเด้อ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่ครับ
ได้ครับได้เบิดมือแล้วครับ
เพิ่นว่าต่อรองได้พร้อมว่าซั่นครับในห้อยเพิ่นว่า
ส่ง ฟรี <laughs> โอ้ยการน้ำมันรถนี้
ในห้อยมันใจดีตั้งหากครับผมส่งฟรีทั่วไทยว่าซั่นเพิ่นว่า ก็พ่อเพิ่นเรื่อยเนาะครับเนาะอยู่ตามตลาดก็ได้
มาครับมา
เพิ่น ในห้อยเป็นประจำอยู่ตามตลาดนะครับผม แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม
มาอาบน้ำแล้วกลับ